วงเงิน 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ตสรุปชัดเจนรายละเอียดวงเงินนี้เริ่มใช้สิทธิ์เมื่อไหร่แจกเงินอย่างไรวันที่เท่าไหร่และเริ่มดำเนินโครงการอย่างไรจากทางพรรคเพื่อไทยวันนี้สรุปรายละเอียดชัดเจนมาฝากคุณผู้ชมจากทางพรรคเพื่อไทยค่ะที่สำคัญผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษถ้าหากมีอายุ 16 ปีขึ้นไปทั่วประเทศวงเงิน 10,000 บาทได้จำนวนเต็มหรือไม่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะวันนี้เราจะมาติดตามในส่วนของวงเงินดิจิตอล 10,000 บาทจากทางพรรคเพื่อไทยซึ่งออกมาย้ำชัดนะคะว่าหลังได้รับการจัดตั้งเป็นรัฐบาลหลังจาก 22 สิงหาคมเป็นต้นไปรัฐบาลเพื่อไทยนะคะหากได้รับการจัดตั้งเป็นรัฐบาลดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเรื่องปากเรื่องท้องกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีและหนึ่งนโยบายที่สำคัญก็คือการแจกวงเงินดิจิตอล 10,000 บาทซึ่งเงื่อนไขหลักเกณฑ์การรับสิทธิ์การใช้จ่ายและแลกเป็นเงินสดได้ไหมพรรคเพื่อไทยสรุปออกมาชัดเจนค่ะ 1. การรับวงเงินดิจิตอล 10,000 บาทพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนได้รับสิทธิ์อยู่ที่ 10,000 บาทโอนตรงเข้ากระเป๋าเงินดิจิตอลแน่นอนค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุคนชราผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหากเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขอายุ 16 ปีขึ้นไปเป็นคนไทยมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 10,000 บาทได้รับจำนวนเต็มไม่มีการหักค่ะยินดีด้วยนะคะและในส่วนของการใช้จ่ายค่ะคุณผู้ชมสามารถใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ยกเว้นไม่สามารถซื้อของบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะคุณผู้ชมและก็ใช้จ่ายนะคะไม่เกิน 4 กิโลเมตรตามชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านหรือมีการปรับเปลี่ยนตามพื้นที่ได้นะคะคุณผู้ชมถ้าหากร้านค้าอยู่ห่างไกลหรือว่าภูมิประเทศไม่อำนวยความสะดวกก็สามารถขยายสิทธิ์ในส่วนของการใช้จ่ายได้ ส่วนใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีแอปพลิเคชันสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชน1ใบก็ใช้ได้นะคะและรหัส QR code ส่วนตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนร้านค้านะคะคุณผู้ชมแลกเป็นเงินสดได้คนที่ใช้จ่ายได้เงิน 10,000 บาทแลกเป็นเงินสดไม่ได้นะคะร้านค้าแลกเป็นเงินสดได้กับทางธนาคารค่ะส่วนวงเงินกระเป๋าเงินดิจิตอลคืออะไรหลายคนสงสัยก็คือเหรียญก็คือคูปองหรือว่าสิทธิการใช้สิทธิ์ในส่วนของคริปโตเอเจนซี่นะคะแล้วก็บิตคอยหรือว่าเงินสกุลใหม่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งโครงการนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไปได้สิทธิ์ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะคะสำหรับการแจกวงเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ